เชิญจ้ะ
ข่าวสองกันบ้างดีกว่านะฮะข่าวนี้เนี่ยเป็นกระแสอีกแล้วนะสำหรับคู่จิ้นนะฮะตอนแรกเนี่ยเป็นไม้กับออม
ครับ อ่า
นะเขามีละครคู่กันนะทีวีซีรีส์กับวุ่นนักรักเต็มบ้านฟูลเฮาส์ไปโด่งดังที่ประเทศจีนนะตอนนี้แฟนๆที่จีนเนี่ยเยอะกว่าแฟนๆที่ไทยเดี๋ยวจะบอกให้
ครับ อืมอืม ถูก โอ้จริงจริงจริง
นี่เรื่องจริงนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือว่าพี่ออมเนี่ยถูกแฟนคลับของไม้เนี่ยออกมาแอนตี้เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะให้ไม้พิรัตน์นะฮะและก็ซาร่าคาชิงกินีเนี่ยกลับมารักกันเพื่อน้องแม็กซ์เวลล์
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
เหมือนกับว่าพี่ออมเนี่ยจะหลุดพ้นกับข้อกล่าวหานั้นไปแล้วนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับยังมีหนึ่งกระแสที่ออกมาพูดถึงก็คืออะไรรู้ไหมพี่คือพี่ออมสุชาเนี่ยถูกเป็นดึงมาเป็นมือที่สาม
อ่า ครับ อืม
ในเรื่องของพี่กอล์ฟพิชยะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ที่เพิ่งเลิกรากับพี่เคที่นะฮะแฟนสาวกันไป
ครับผม
แต่หลายๆคนก็จับตามองว่าสนิทกันขนาดนี้พี่ออมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
จะจริงไม่จริงอะไรยังไงผมว่านะฮะเราไปฟังพี่ออมสุชากันดีกว่าครับพี่เอ็กซ์
ครับ
ก็ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับออมเลยก็คือเป็นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเขาสองคนอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ว่าประเด็นมาถึงเราอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นหนังด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนิทค่ะ เพราะว่าเหมือนเอ่อรุ่นรุ่นเดียวกันด้วย แล้วก็เหมือนกอล์ฟเขาเป็นคนแบบน่ารักอ่ะเหมือนเข้าเข้ากันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งค่ะ คือตอนแรกก็ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ค่ะ พอมีข่าวก็เลยเลยถามอะไรอย่างงี้บ้าง ถามความรู้สึกบ้างแบบเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ก็มีเขาก็มีแชร์ให้ฟังบ้างค่ะก็ไม่ไม่ซีเรียสหรอกค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราร่วมงานกับเขาแล้วเราก็ใกล้ชิดกับเขา มันก็อาจจะมีมีประเด็นบ้างอะไรเงี้ยไม่นะคะ ก็จริง ๆก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ ที่อาจจะมีกระทบเราได้ในเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า เออเราก็เป็นเพื่อนกันปกติ
อืม ไม่ว่าจะ
พี่เอ็กซ์บางทีมันก็น่าน้อยใจนะแบบว่าเราเนี่ยก็ทำหน้าที่เนาะทำหน้าที่นักแสดงที่ดี
นั่นน่ะสิ ครับ อืม
จนแบบว่าแฟนๆเนี่ยก็จิ้นกันและถือว่าเป็นการเป็นการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถูกต้องไหม
เออ มันทำให้คนเชื่อไง
เออแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยแล้วมันเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาซึ่งบางทีเนี่ยมันเขาก็ไม่ส่งผลกับตัวเขาเองหรอกแต่มันส่งผลกับคนรอบข้างเขาไง
เออ ครับ อืม ใช่ครับจริงๆต้องบอกว่าอย่างออมสุชาเองเนี่ยนะ
ใช่ไหม
กับใครก็โดนไปหมดเลยนะ
ก็โดนไปหมดเลย
เออ
นะมีซีรีส์นะฮะกับพี่โย่งอาร์มแชร์ยังเป็นประเด็นเป็นกระแสกันไปขนาดพี่โย่งอาร์มแชร์แต่งงานไปแล้วด้วยนะ
อืมอืม ใช่ไหม เออ นั่นน่ะ
เออยังไม่พ้นจริง
ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าแล้วจะบอกว่าชาวจีนน่ะ อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปเรื่องออมสุชาก็
ๆฮะ ใช่ อืม
โดนเยอะเหมือนกันนะแฟนคลับเขาอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเขารักใครเขาชอบใครเขาก็
อ่าถูกต้องนะฮะ เป็นล้านๆคนอะแฟนคลับอะ
สุดๆเลย ใช่อ่ะ
เนาะ
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ
ครับผม